ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านวรางกูลนะคะ คลองสองรังสิต ตอนนี้เราเตรียมเครื่องมือจะพาไปถอดแอร์แล้วก็ติดตั้งแอร์นะคะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นชุดคอยล์เย็นใหม่ ตัวนี้จะเป็นรุ่น EconoGSmart X-series นะคะ ตัวก่อนนี้จะเป็นตัว Econo สาม อันนี้ก็พัฒนามาเป็น Econo G ค่ะ เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นตัวฟังก์ชันเทคโนโลยีแผ่นกรองนาโนนะคะ ชั้นที่สองก็คือแผ่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เคลือบสารไวรัสนะคะ ตอนนี้แผงคอยล์ทองแดง เคลือบกันทะเลสองชั้น ส่งลมไกล สี่ถึงแปด เมตร รหัสโมเดลของเขาคือ ซี เอ ดับเบิลยู เอฟ สิบสาม นะคะ ตัวนี้ ก็ เอามาดูข้างกล่องกัน อันนี้ก็หาซื้อตามร้านแอร์ทั่วไปนะคะ ตัวนี้ขนาดรองรับได้กับ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ดูกันค่ะ ว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรให้บ้าง
ตอนนี้กำลังปล่อย น้ำยาทิ้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ของโตชิบ้านะครับ อายุแอร์เนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงครับน่าจะนานเลย น่าจะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปดแล้วนะ อายุ <coughs> ค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็ตัวนี้ผมผมจะไม่ไม่เกี่ยวไม่ยุ่งกับตัววาล์วสวิตนะครับ จะไม่บล็อกน้ำยาเก็บก็คือต้องทิ้งมาทั้งทิ้งทั้งหมดเลย แล้วก็เติมใหม่ ก็คือ เนื่องจากว่าสมมติว่าถ้าเราบล็อกแล้วมันมีโอกาสที่ มันจะรั่วตรง O-ring ที่อยู่ด้านในนะครับเพราะว่าแอร์แอร์มันอายุมาอายุมากแล้ว งานเข้าแน่นอนถ้าเราบล็อก ก็ หลีกเลี่ยงความเสี่ยงครับ ก็คือต้องยอมทิ้งน้ำยาไป แล้วค่อยเติมใหม่ดีกว่า มีโอกาสสูงมากฮะที่เราเรา เราบล็อกน้ำยาแล้ว ตัวชุดวาล์วบริการนะ O-ring ที่อยู่ด้านในเนี่ยหกเหลี่ยมที่เราจะหมุนเข้าไปเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะขาดแล้วก็รั่วออกมาข้างนอก ซึ่งหมายความว่าเราเราจะต้องเปลี่ยนทั้งชุดอีกรอบหนึ่งนะฮะ งานไม่จบ งานจะไม่จบแล้วเป็นงานแก้เพิ่มอีก ก็เลย ใช้วิธีการปล่อยทิ้งดีกว่า ไม่เสี่ยงฮะไม่เสี่ยง โอเคครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ จะไปรื้อคอยล์เย็นด้านในบ้านกันนะครับ การปล่อยนะครับ เราก็จะใช้ สายเขตนะครับ จุ่มลงที่น้ำ ขวดประมาณสัก ครึ่งขวด ตัวนี้ก็จะ ดักนะครับ ดักพวกน้ำมันที่จะออกไปปนเปื้อนข้างนอก จะลื่นหรือจะอะไรเงี้ย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะดูน้ำมันคอมที่ออกมาด้วยนะครับ สีมันเป็นลักษณะยังไง อันนี้ก็คือแอร์ใช้งานมานาน น้ำมันก็จะเริ่มเหลืองแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้ครับ แต่ถ้าเราปล่อยมาแล้วน้ำมันออกเป็นสี ชากาแฟนะแสดงว่า คอมเอ่อ เริ่มละเริ่มจะไปแล้ว
เดี๋ยวเราถอด เดี๋ยวเราจะมารื้อแอร์ตัวเก่าออกก่อนนะคะ เอ่อโตชิบ้า
ห้องน้ำปั่นนั่นแหละครับ ห้องน้ำปั่นนั่นแหละ แรงคือกระแทก
ใช้ตัวนี้เจาะได้เลยปะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันนะคะ
รูปลักษณ์หน่อย
เป็น มันเป็นคู่มือเนาะ
อืม นี่รีโมท ชุดรีโมท
อืม อุปกรณ์นะคะ อ๋อ ตัวนี้เป็นสี่ทิศทางด้วยนะ
ตัวนี้เป็นกระจายลมสี่ทิศทางครับผม
ใช่ X Series นะ
ตัวใหม่เลย
ทำเหมือนคล้ายๆ X Inverter ของแคเรียเลย แล้วก็มีแผ่นฟิลเตอร์ด้านหลังนะคะ สองแผ่น
ตัวนี้เป็นสี่ทิศทางนะครับ ด้านในก็จะเคลือบฟินคอยฮะโกฟินคอยให้ การขัดก่อน ให้อีกชั้นหนึ่ง
เคลือบสองชั้น
ใช่ อ่ะ ดูระยะ ความกว้าง ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดสิบแปดเซนนะ ถ่ายตรงนี้หน่อย ดูด้านกว้างครับ อยู่ที่ยี่สิบห้าเซน ตัวไม่ใหญ่ครับ ไซส์ท่อ ไซส์ท่อเขาจะเป็นขนาด สี่หุ่นกับสองหุ่นนะครับตัวนี้ ไซส์ท่อปกติของหนึ่งสอง
อุปกรณ์ข้างในนะคะ ก็มีคู่มือใช้งาน ใบรับประกัน
ก็จะหย่อนลงมาประมาณช่วงนี้
ก็
มันน่าจะเท่ากับตัวนี้เลย
รีโมท
ใช่เท่ากันเปี้ยเลย
แล้วก็ฐานรีโมทนะคะ
ถ้าจะยึดตำแหน่งเดียวกันได้เลย
ตัวนี้จะเป็นแผ่นกรอง
พยายามว่าจะจะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
ขึ้นไปประมาณห้า
ตัวตัวคอยเย็นนี่มันต้องยื่นออกมานิดนึงเนาะ เพราะว่าผนังมันเรียบ
ใช่
มันไปเจอ
ระยะ
เขาเรียกอะไร
<coughs> ระยะของกัน
คาน
แล้วเกี่ยวแอร์มันไม่พอ
อ๋อ
แอร์มันประมาณยี่สิบห้านี่มันประมาณ มัน
ก็ห้อยลงมาข้างล่างนิดนึง
มันไม่ ใช่ต้องต้อง ต้องห้อยหรือไม่ก็ติดตัดลงมา พยายามหางตานะ ตัวนี้เมนไฟจะเข้าคอยเย็นก่อนนะครับ แล้วก็จะจ่ายไป คอยร้อนสองเส้น ก็คือมีลายแล้วก็มีต้น ประมาณ แต่ท่อไม่ถึงต้องต่อ
อันนี้ท่อไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวต้องต่อท่อ สองสี่
อ่าสองสี่
ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ EconoGSmart Series ตัวนี้เป็นบานสลิงสี่ทิศทางนะคะ ซ้ายขวาบนล่าง ก็ทำระบบเติมน้ำยาใหม่ ติดตั้งคอยล์เย็นใหม่ ด้านนอกก็ใส่ครอบรางให้ใหม่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว